เว็บไซต์เป็นการลดช่องว่างระหว่างครูกับนักเรียนครั้งแรกนักเรียนก็งงว่ามี ดับเบิลยู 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 ดอท ครูออย ดอท ไทยด้วยหรอ ก็เมื่อ search ใน Google นะคะพิมพ์ว่าครูออยอ่ะขึ้นอันดับหนึ่งเลยชอบตรงนี้มาก ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรวรรณพุทธิพัฒน์นะคะ หรือว่าครูออยนะคะตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอยุธยานุสรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วิชาการนำเสนอแบบสื่อผสมและการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ค่ะ วิชาที่ครูสอนเนี่ยเป็นวิชาที่เน้นการปฏิบัตินะคะ ซึ่งนักเรียนบางคนอาจจะเรียนตามในห้องไม่ทัน ก็เลยคิดว่าจะสร้างสื่อขึ้นมาที่จะให้นักเรียนเรียนรู้ได้นอกเวลาเรียน แล้วก็ให้ครูคอมพิวเตอร์ที่มาช่วยเนี่ยสามารถใช้สื่อร่วมกันได้ จะได้สอนไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็มีสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ห้องเรียนเสมือน Metaverse นะคะ ไลน์แชทบอท แบบทดสอบออนไลน์นะคะ ช่องทางการส่งงานต่างๆ แต่ทีนี้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่อย่างกระจัดกระจาย เด็กไม่รู้ว่าจะเข้าช่องทางไหน อาจจะสับสน ก็เลยคิดว่าอยากจะทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อที่รวบรวมสื่อทุกอย่างเข้าด้วยกัน เนื่องจากว่าที่สอนเป็นนักเรียนม ห้า นะคะ เป็นเด็กวัยรุ่น ก็เลยออกโทนสีหวานๆพาสเทล ออกแนวสไตล์เด็กวัยรุ่น เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้ามาแล้วรู้สึกชอบติดใจอะไรอย่างนี้เด็กก็รู้สึกชอบนะคะ แล้วก็มีปุ่มที่เข้าถึงง่าย ใช้ ภาษาที่ไม่เป็นทางการมากนัก ใช้ฟอนต์ที่แบบน่ารักน่ารัก นักเรียนจะรู้สึกสร้างบรรยากาศความเป็นกันเองให้กับนักเรียนนะคะ แต่ก่อนที่ใช้เนี่ยเป็นชื่อโดเมนยาวๆ ทีนี้นักเรียนจดจำยากมาก นักเรียนจะพิมพ์ผิดบ่อยครั้งมากนะคะ ต้องบอกทีละตัว เมื่ออบรมนี้ได้เป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ครูออย ดอท ไทย เนี่ยรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เป็นการลดช่องว่างระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ ลดปัญหาการพิมพ์ผิดได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มันดูเป็นเป็นไทยๆครั้งแรกนักเรียนก็งงว่ามี ดับเบิลยู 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 ดอท ครูออย ดอท ไทย ด้วยหรอ พิมพ์โอ้นักเรียนก็ตกใจค่ะ แล้วก็เมื่อ search ใน Google นะคะ พิมพ์ว่าครูออยอ่ะขึ้นอันดับหนึ่งเลย ชอบตรงนี้มาก ก็ให้นักเรียนเข้ามาเรียนควบคู่กับการเรียนในห้อง นักเรียนก็ สามารถเรียนซ้ำได้นะคะ แล้วก็ซึ่งในนั้นน่ะครูจะมีการอัดคลิปของครูเอาไว้อย่างละเอียด มีใบความรู้นักเรียนสามารถทำตามได้เลยค่ะ โดยที่ทำให้เหมือนนักเรียนเรียนกับครู นักเรียนชอบมาก แล้วก็ให้เรียนทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อเว็บไซต์ของครูนะคะ ผลการประเมินก็คือนักเรียนโดยรวมอยู่ในระดับพึงพอใจระดับมากที่สุดค่ะ แล้วก็นักเรียนมีผลการเรียนสำเร็จที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ถือว่าเว็บไซต์สื่อการสอนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งครูและนักเรียนมากๆเลยนะคะ มีความยืดหยุ่นในการสอน นักเรียนสามารถเรียนซ้ำได้ สามารถขับเคลื่อนนโยบายเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime นะคะ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ทำให้นักเรียนมีผลสำเร็จการเรียนที่ดีขึ้น ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยไม่ได้ทำยากเลยนะคะ ไม่ว่าครูกลุ่มสาระใดๆก็สามารถทำได้ค่ะ